Maybe we got to do better. Maybe we gotta do it together. Maybe we lost our way somehow.
มาพบรายการคนท้า
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับตอนนี้เราอยู่ในเกม Gmod นะครับผม ตอนนี้อยู่part ที่2กันแล้วคิดยังไงบ้างครับกับ part ที่2 part นี้
ขนหน้าแข้งลุกทีเดียวครับ
โอ้ ไข่หดครับ
<laughs> โอ้ย part ที่แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
มันก็ไม่ได้ใส่ขา ขนหน้าแข้งหายทุกเส้นครับ
โอเคครับเราจะมาแนะนำตัวกันก่อนนะครับผม
ผมเพิ่งมาผมเลยไม่รู้
คนที่ผมหันไปข้างไอห่างไกลความเจริญนะฮะคุณมาร์คอิลิโตมาครับผมสวัสดีครับ
แป๊บนึงแม่ ฮะอ่ะแต่สวัสดีครับ
คนข้างๆผมนะครับจีแมนครับชื่ออะไรผม แขกรับเชิญเนี่ย
ชื่อตังครับ
และจังไร
ขอต้อนรับสู่รายการท้าหมี
เอ๊ะ จากไรผมว่าผมชื่อจังไรไม่ใช่ครับผมชื่อตังฮะ
อ๋อชื่อเขาชื่อจังไรครับ จำไว้ดีๆ
ตังไอ้ตัง
คนริมสุดข้างซ้ายมือครับใครครับ
สวัสดีครับผมเกมครับผมมาคนแรกครับเอ้ยมาคนใหม่ครับ
โอเคเกสนะครับผม ครับผม เราในนี้เราอยู่ใน map อะไรครับผม
แมปหาอะไรไม่รู้ครับลืม
โอเค
มึงจะรีบนะออกนั่งไปไหน
แม ปคนหลอน
<laughs> กูนั่งคนเดียว
แบบคนหลอน
โอเคโอเค
มันขนลุกไงก็ไม่รู้
เปิดไฟฉาย เอาละครับเรา มาพัก
โอเค
กันดี
ผมนำ
อย่าพึ่งครับอย่าพึ่งครับอย่าพึ่งครับ
เนี่ยนะ
โอเคเก็บของ
พร้อมยังครับพร้อมยัง
เปลี่ยนเป็นกล้องถ่ายรูปเปลี่ยนเป็นกล้องถ่ายรูป
อันนี้เราไม่ได้มาถ่ายชัตเตอร์นะ
ไฟจะลดจะ
เปลี่ยนยังไงอ่ะทำไมเราไม่มี
ไฟจะดวงจะดวงนะ
โอเคครับ อันนี้เขาให้ทำอะไรบ้างครับเนี่ย
โอ้
แค่ตรงนี้พอ
Mark Sun to
เออเนี่ยเออเนี่ยตรงนี้
Terrible ออก
อันนี้ก็คือแบบเพราะว่าถ้าเปิดเป็นหมายเลขหนึ่งทุกอย่างมันจะสว่าง
อ๋อ เฮ้ย เร็วรีบไปทำไมประตูนี้ประตูมี
ติด
<laughs> ประตูนี้
ติด
ช่วยกันช่วยกันช่วยกันประตูนี้ประตูนี้เออ
เฮ้ย
โอเค
เฮ้ยข้างในมีอะไรอ่ะ
ประตูพังละประตูพังละ
เอา
ข้างในมีอะไรอ่ะ
ประตูพังเลยงาน
ประตูพังละ
เฮ้ยหยิบประตูออกหยิบประตูออก
เออโอ้ตีประตูตีได้เอ้ยอะไรอ่ะ
โอเค
ไป
โอเค
มีอะไรบ้างเนี่ย ห้ามใช้อาวุธนะครับใช้แค่
ของ
แฉ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ลงครับผม
เมื่อกี้เสียง
นี่อันนี้อาคีอันนี้ต้องเขาต้องการคีย์เหรอ อันนี้ทางออก
โอเคทำอะไรก่อน
เนี่ยต้องไปเข้านี่ไงอ๋อไอห้องนี้ต้อง
ไม่ได้
เฮ้ยมันมีสองห้องอ่ะ
ใช้กุญแจ
ขวามือขวามืออันนี้ต้องการคีย์
ห้องหลังนะห้องหลังอ่ะ
เออ
กุญแจ
เออ ห้องนี้เปิดได้โอ้
นั่นไงมาแล้วครับ
โอ้
โอ้อย่าบังครับจะเข้าครับ
เฮ้ย เข้ามาเข้ามาเข้ามาให้หมด โอ้แม่โจ้
ปิดประตู
เฮ้ยแป๊บนึงครับหลบครับหลบถืออิฐไปด้วยครับ
เฮ้ย
โอ้
ออก
มีไหนวะ
ถืออิฐเอาหลบหลบครับหลบผมถืออิฐแบบเอ้ยเอ้าติด
โอ
เอาอิฐร่วง้
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้วัดมันเกือบบอลพูดว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เกิดอะไร
เอ้ย
เฮ้ย
อะไรขึ้นไหน
โอ้ไม่กล้าไปอ่ะ
เนี่ยเข้าไป
ไม่กล้าไป
ก็ไป เร็วเนี่ย
เดี๋ยวผมเอา
ดูดิ
มีหมัดเนี่ยอย่าต่อยผีให้
เออ เออ
เฮ้ย
เออเออเอานี่นำครับนี่นำครับอันนี้นำ
เฮ้ยพี่ไป
ใครนำครับ
นี่นะครับ
มีผู้นำครับ
โอ้ โอ้
มันไม่มีผีตัวอะไรพักนะ
เออ
เพลอะไรนะ
ให้ เปิดให้เปิดให้เปิดใครจะเปิดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรนี่อะไรนี่อะไรนี่อันนี้
ไม่ต้องละกดแล้วครับ
เอ้ยประเด็นอันนี้อะไรเนี่ย
ฮะ
เฮ้ยใครปิดไฟอ่ะ
โอ้
อ๋อ
ไม่ทราบเมื่อกี้กูกดอะไรไม่รู้อะ
เดอ
chapter 1 แล้ว
อ๋ออันนี้มันใช้เป็นไฟอย่างเดียว
อ๋อจะไม่ไฟใช่ไหมครับ โอเคเยี่ยมเลย
นั่นน่ะแล้ว
แต่ว่าห้ามใช้ไฟฉาย
เอาเป็นไฟฉายทุกคนครับ
ตอนนะครับ
โอเคต้องใช้นี่ครับตามผมว่า
โอเคลากไปครับลากไปครับคนมีไฟไปครับ
ก็แหกก็ได้
คนมีไฟไป
โอ้เพื่อน
มาเดินเกะกะ
คุณมี
เฮ้ย
ทำไม
ไฟ
ติดทำไมทางมันแคบเช่นนี้
ไม่ทราบ
เจ้าอาจเจ้าบังอาจมาเบียดข้าหรือ
โอ้มีเลือดด้วย
เฮ้ยเพื่อน
เลือดเลือด
เปิดประตูสิครับ
โอเคคนนำ
ฮะ
เปิดประตูเดี๋ยวค่อยเอาไปฉายตามไปเอ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ไปครับไฟฉาย เข้าไป เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห
เฮ้ยผมมีถังน้ำเฮ้ยถังน้ำระเบิด ชอบ
จะเอาไปแดกไง
จะเอ้าเดี๋ยวเฮ้ย
โอเคใครก็
เดี๋ยวผมจะ
เฮ้ยอะไรเนี่ยโหเปิดไฟเออแหกกดสักนิดก็ได้ไม่ว่าหรอก
เออพี่กดไม่แหกครับ
ไม่ต้องเอาอย่างเงี้ยแบบอย่างเงี้ยแหละหลอนๆเลย
ไอ้ห่ามึง
เออเนี่ยมีคอยมีไฟหน่อย
มันมีไฟต้องหยุด
โอเคใครมีกุญแจหรือยัง ใครได้กุญแจหรือยัง
เออเฮ้ยเมื่อกี้กุญแจอยู่ทางไหนอะ
อ้าว
ว่าห้องนี้เปิดได้แล้ว
เปิดได้ไหมครับ
ห้องนี้
อ๋อ
เฮ้ย อ้าวอยู่นี่
อ๋อใครเอาไปครับเฮ้ยต้องหากุญแจครับ
เอาไฟ นำข้างหน้าครับ
กุญแจอยู่ข้างในที่เดิมอะไปเรากลับไปก่อนกลับไปก่อน
เอาไฟนำ เอาไฟนำ
อันนี้คือตัวรอดใช่ไหม
พร้อม
หรือว่า
เอาไฟนำครับ
กุญแจอยู่ในนี้เฮ้ยกุญแจอยู่นี่
เฮ้ยไฟติด
กุญแจอยู่นี่
หลบเอาใครมาเบียดนะ
เอาไฟฉายมาเอาไฟฉายนะเอาไฟฉายมา
ไหนครับกุญแจ
มันจะ ปล่อยครับปล่อยครับปล่อยครับ
ปล่อยเลยปล่อยไปฉายนี่กุญแจในห้องนี้
นี่ครับ
ไป
กุญแจอยู่ในห้องนั้นครับที่มันระเบิดเมื่อกี้นี่ครับ
ไหนวะ
นี่เลย
ระเบิดเหรอครับ
นี่ครับห้องตรงนี้เลยได้กุญแจแล้วไปเลย
โอ้โหมีเก็บกุญแจตรงนี้ด้วยไป
เยี่ยวใคร
หลบ ได้คีย์แล้ว
ทำเบียดอะไรเช่นนี้หรือ
เฮ้อรอเลยคนนี้
เปิด
ผู้นำครับผู้นำ
โอ้โห
โอ้ โห
ได้เวลาหลอนกันทีเดียวอ่ะ
โอ้โหมีขึ้นบันไดด้วยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย ใครเพี้ยงใครวิ่งใครวิ่งของใครวิ่งของ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ย
โอเคครับ
เจออะไร
ตัวอะไรแบบไปเปิดไฟแบบ
เปิด ฉายไฟหน่อยครับ
ใครจะขึ้นไป ใครจะอาสาขึ้นไปข้างบนคนแรก
ครับกดไฟให้นิดนึงครับ
เฮ้ยใครปิดประตูคอมจะปิดดีสัตว์เลย
แกก็ทำไมนะ
เข้ามา
โอเคใครจะอาสาขึ้นไปข้างบน
ผมเองครับมา
คุณก็ถืออันนี้ดิเนี่ยถืออันเนี้ยแล้วก็ดึงอันเนี้ยนำหน้าไปเลยไฟนะ
อ๋อโอเคครับ
เปลี่ยนอันเดียวเอา
โอ้ย จะดีดทิ้งทำไม
อะไร
เนี่ยไฟนำหน้า
เอาไฟนำหน้าไปครับผม
โอ้โห
<laughs> ไฟไกลเปล่าครับ
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรไม่มีอะไรเข้ามา
กดไฟว่าผมกดไฟดีกว่ากลัวมากเลยหลอนมาก
ต่อ
ขอแหกกดสักครั้งนะไม่กลัว
โอ
โอ้ย้
กล่องแตก โอ้ยนี่ประตู
อะไรอะ I am
เราเจอแล้ว
I am ตีกล่องกะเกะกะเอ้ย
ตีกล่อง ตีกล่องเลย
เอ้ยกด E ได้กด
ผม
E ได้
โอ้โหแอมอะไรแฮปปี้เฮียอะไรนะกูไม่ปี้แล้วเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวถือไฟฉายให้
ผมถือไฟฉายให้
แต่กล้องนำ เขาบอกแต่กล้องจะ
เฮ้ย
เอ้ยหรือว่ามีของในนี้อาจจะมีของในนี้
นำไม่ใช่เหรอ
ไอ้
นี่ไง
I'm so happy อะไรเนี่ย เข้าไปเข้าไปครับเข้าไปผมซื้อ
ไอ้ยา
I am no happy เลย
ไอ้ยา
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไร
กูตีกอง
โอ้ไอ้ควาย
ทำไมต้องทำให้
แป๊บนึงครับไปเปิดไฟแป๊บหนึ่ง
ขอแหกกดสักแป๊บนะครับ
แม่ก็จะเนี่ยตั้งแต่ตำไดแล้ว
เฮ้ยทำอะไรกันตรงนี้มา
เออ
ว่าพรุ่ง
ช่วยกันดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไร
แหกกดไง
มาเลยครับ
มาซ้ายมาซ้ายไปซ้าย
ถ้างั้นผมถือเอง
เอาผมเอาอิฐไปด้วยดีกว่าครับผมกลัว
เดี๋ยวผมถือให้
ไอ้นี่อะไรนะน้องตังเปิดไฟฉายอยู่ปะ
เปิดอยู่ครับ เฮ้ยเฮ้ยหน้าใครอ่ะโอ้
หน้าไหนวะ
โหชัดเลยชัดแจ๋วเลยโอ้โห
เออ
เมื่อกี้ตกใจ หน้าใคร
แบบนี้ห้ามเล่นไฟฉายดิห้ามเล่นไฟฉายจะได้มัน
จะได้มันเป็นไฟฉายให้มาที่โถเอ้ยอะไรวะ
เอาเข้าไปดิเอาเข้าไป
สารพี่ครับ
เอาเข้าไปเอาเข้าไปอ่ะ
ช่างแหกกฎเลย
ปล่อยเดี๋ยวผมถือเองครับ ปล่อยเลยครับ
สงสารพี่ได้ไหมครับ
ความมืด
เอ
โอ้หน้านี้
โอ้ เฮ้ยเอารูปเก็บไปที่บ้านได้ไหม
อ่ะเฮ้ย
เอาสิ่งของน้ำสิ่งของน้ำอุ้ยเด้งสิ่งของเด้ง
อะไรวะเอา
โอ้อันนี้อะไร
ไอ
ครับ
อะไรอ่ะเรา you
I know you are here
เออ I know you are here คืออะไรครับแปลออกได้แปล
แปลว่าผมรู้คุณอยู่ที่นี่
อ้าวระยำแล้วไง
น่านไอสัตว์
กูเอาอิฐฟาดเลย
เราต้องออก
ไปเลย
เฮ้ย เฮ้ยมืด
มืดดีงี้
เฮ้ยขอเปิดไฟหน่อย
เฮ้ย
เนี่ยห้องเนี่ยมันมีสองห้องเนี่ย
มาดิ
ตกใจคุณหายไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวเปิดนะครับ
ติดกล่อง
ไปทางนี้เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้มีหูฟังด้วยแปลว่า ต้องมีเสียงแสบหูแน่นอน
อย่าเลยทั้งนั้นอ่ะไปอีกห้องหนึ่งดีกว่า
เนี่ยหูฟัง เอาละครับตอนนี้ครับ
โอเคครับผมกำลังใส่หูฟังอยู่ตอนนี้อ่ะ
<coughs> เจ็บคอ
ใครจะไปคนหน้าครับ
คุณมีไฟไปเลยครับคุณมีไฟ
ใครไป
ส่งคนกูไปตก
ไม่ใช่
<laughs> แค่เนี้ย
อาสาสมัค
คุณคือ คุณนะ
รไปครับผมไปแล้ว
ไอ้แค่ผมใส่
เอ้าเหลือทำไมเหลือแค่3
หลายรอบ
หลบหลบหลบ
คนน่ะ
หลบหลบครับ
อ้าวไอ้นี่มันก็ เนียนอยู่
เนี่ย
มืด
ถามเข้าไป
โอ้นั่นไงกูว่าแล้ว
เฮ้ย
อะไร
<laughs> กูว่าแล้วว่ามีคำเตือนเนี่ยว่าเอาถอดหูฟังซะ
อะไร
เฮ้ยหน้าใครอ่ะ
ไม่รู้แม่งบอกว้ากไอ้เหี้ยเอ้ย
เมื่อกี้พื้นสะเทือนเลยอ่ะ
โอ้เป็นรูปรอยยิ้มด้วย
เอากล่องติดกล่องเอาติดไข่เนี่ย
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
มาเดี๋ยวผมถือไฟให้
เออ คันนี้ไฟฉายเปิดเองนะ
มี2ประตูแต่เข้าทางไหน
เฮ้ย
ไปติด
ขวาร้ายซ้ายดีครับ
เคสของ
ขวา
ขวาร้ายซ้ายดี
ไอ้ประตูข้างหลัง
ซ้ายร้ายขวาดีนะ
ไปซ้าย
เนี่ย
เฮ้ยมืด
ไปซ้าย
มืด
เนี่ยไฟฉายเนี่ยไฟฉายอยู่เนี่ย
ขวาร้ายซ้ายดี
โอ้อย่ามองอย่ามองอย่ามอง
ทำไมไม่มีใครหยิบ
นะผมหยิบเอง
อย่ามองซ้าย
โอ้แม่ง ไอ้เชี่ยแค่รูปถ่ายข้างๆก็น่ากลัวแล้ว
เนี่ย
เอาไข่
โอ้ใครเอากล่องมาด้วยเนี่ย
โอ้โอ้โอ้ ว้าวพี่กู
ไปแล้ว
ไม่มีอะไรเลย
โอ้โหลูก
เหี่ยวแทบแตกไปไงครับ
เนี่ยกูมาถึงนี่เลยเนี่ยไม่เห็นใครตามมาเลยเนี่ย ไปแล้วไปแล้วนะครับ
โอ้ย ไปเลยเฮ้ย
เอากูติด
ออก
ไอ้
อะไรวะ
ประตู
นี่มาจากไหนเนี่ย
ความสว่างอันไกลโพ้น
นี่มาจาก
อ๋อเสกมาเองครับมันน่ากลัวจริง
ใช่
เอาไฟซะดวงใหญ่เลย
ไฟฉาย มีเสียงหลอนด้วย
โอ้เอาดวงใหญ่ด้วยนะ
เฮ้ย
โหเสียงมาแต่ไกลเลย
ได้เวลากด Ultimate F4 อะ
โอ้ โอ้
ๆน่ากลัวครับ
เฮ้ยดูข้างนอกตรงข้างนอกดิ โอ้โห
มันเป็นห้อง
เนื้อ
โอ้
คุณมีเนื้อ
มันเหมือนอยู่ในตัวอะไรอยู่ในตัวเอเลี่ยนนะ
เอ้ยมันน่ากลัวครับแป๊บนึงครับ
เราโดนกินหรือเปล่านะ
เรา
นี่
เข้าไปได้ไหมเนี่ยเข้าไปได้ไหมเนี่ย
ต้องเอาอัดไว้ครับ เอาอัดไว้
เดี๋ยวนะ
โอเค
แล้วมันให้มาหาอะไรเนี่ย
กระโดด กระโดด
ผมเป็นห่วงใยครับ
เฮ้ยนี่ มี
โอ้เข้าไปได้เข้าไปได้
อีกประตูมีอีกประตู นี่
เอ๊ะ
เดี๋ยวจะเข้าไปทำไม ตรงนี้มี
เดี๋ยวใกล้เข้าไปได้ละ
โอ้ไฟฉายไอ้สัตว์เอาไปทิ้งเถอะไอ้เนี้ย
เป็นห่วง
โคตรสว่างเลย
ไหนไฟฉาย
เออ
แหลกเลย APS รถบานนะ
บอกแล้วอย่าเอาไปฉายเยอะ เอาอันเดียวพอ
นี่มันคืออะไรกันแน่
ไม่ไปใช้
ช่วยด้วยออกไม่
เอา
เอาเข้าไปข้างในทำไมครับ
ได้ ออกไม่ได้
เอาไปใช้ให้เอาไปใช้
นึกว่ามีอะไร
โอเค
เอาไปใช้เอาไปใช้เอาไปให้อ่ะ
เออมันเหมือนว่ามันอยู่ใน
เอา ไฟฉายอันเดียวดิ เมื่อเอาอะไรมาเยอะแยะครับ
อ๋อเก็บไปแล้ว
นี่ครับดิสโก้ดิสโก้หน่อย
เอาอันเดียวพอมันแหลก
ใช้ที่ตัว ใช้ไปใช้ที่ตัว
แป๊บนึงแป๊บนึง
เอาไปใช้หายไปนู่นอ่ะ
เอาไฟฉายเหลืออันนั้นไปไหน
เดี๋ยวกูเสกมาก่อนแป๊บนึง
โอ
เอาสีขาวก็ได้เอาสีนี้เหรอ
้ตกใจ
เนี่ยเอาเนี่ยสีมันของกูอ่ะกำลังดี
โอเคไป
เอไปเลย
ใครถืออ่ะ
นำ
คุณครับ
ไม่ครับเพียงทิ้งแล้ว
ไอ้ยะนี่คืออะไรเอ่ย
มันเกมอะไร
เออ เงิน ได้ TNT ระเบิด
คืออะไรครับ
ระเบิด
ให้หาของเหรอ
น่าจะแบบ เอาไปอีกห้องนึงหรือเปล่า
เอ้า
ไม่ทราบ
อ๋อได้ไปไหนใช่
อ๋อสงสัยห้องนี้มันไม่มีแล้วสงสัยต้องได้เข้าอีกห้องนึง
ต้องไปอีกห้องนึงเพื่อที่จะวางระเบิดมั้งครับ
อ๋อวางระเบิดใช่ไหมครับโอเค
โอเคปิดไฟฉาย
ลากไฟฉายมาด้วย
ใครปิดประตูใครปิดประตู
เฮ้ยไม่มีนะ
ผมปิดประตูเองครับผมปิดประตูเอง
อ๋อกัน
อ่า
ถ้าเอ๋
โอเคครับ
<laughs> ตัวเปิดไม่เปิด
เฮ้ยนั่นแหละอ๋อ
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
ไปเดินไปเลยเดินไป น่าคุณมีไฟฉายนะ
อะไรวะ
ตัวเหี้ยผ่านหน้า
กูไม่เห็น
เออ
ตัวเหี้ยผ่านหน้าเมื่อกี้นี้
เจออะไร
เฮ้ยติด
เจออะไรไอ้เชี่ยแม่งลั่นหูกูเลย
เอ้ยกูพุ่งมานี่เลย
กูเจอ
เมื่อกี้ใครร้องเมื่อกี้ใครร้อง
กูเจอ
ผมเองครับ
ไอ้เชี่ยว่า
กูเจอกับ
ตกใจหมดเลยอ่ะ
อะไรทำไมเสียงโอ้โหโคตรน่า
เกตแล้ว
เอ้ยผมไม่เจออะเมื่อกี้ผมไม่เจอ
กลัวเลย แม่งเอ้ย
นี่ไงนี่ไง
กูเจอกับน้องเกตแล้วกูเจอกับน้องเกตแล้วเมื่อกี้
ผมไม่เจอผมไม่เจอผมไม่เจอ
ผ่านหน้าไปเลยอ่ะ
ผมไม่เจอ
ผ่านหน้าวะ
ใช่ปะเกต
กูยังไม่เจอเลยแต่กูได้ยินเสียงอ้าไอ้
ไปหมดเลยอ่ะสีดำอะไร
ใช่
เหี้ยตกใจ
ใช่เงาดำๆที่ผ่านหน้าไปปะ
ครับครับ
นั่นแหละกูโดนละ
เงาตัวเองเปล่า
หน้าเหรอวะ
เงาบ้าอะไรล่ะดำๆวุบเข้ามาที่หน้าเลยนะ
เข้ามาที่หน้าแบบ
เออนี่อะไร
หน้าด้วยไงหน้า
นี่อะไรเอ่ย
โอ้โหเสียงแม่งโคตรโคตรเร้าลง
เฮ้ย
กูว่าไม่มีอะไรว่ะ เฮ้ยจะปิดดิจะปิด
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยห้องหลังผมมีห้องอะไรอ่ะ
อะไร
ไม่เห็น
เฮ้ยเฮ้ยเซิร์ฟเวอร์
อ่ะนะไอ้
อ๋อ
อะไรนะยูอะไรไม่รู้เมื่อกี้ขึ้นอะไรอ่ะ
save ว่า ถ้าตายแล้วจะมา spawn ที่นี่โอเคดีละ
อ๋อแหมนึกว่าอะไร
โอเคให้ออกไปนะ
โอเคออกครับ
สงสัย ให้พังนี้หรือเปล่า
ผมได้ครับ
พัง
ก็ต้องหาระเบิดมาครับ
ออกไปนี้เหมือนเดิม
เอ้ยเนี่ยผมเจอระเบิดตรงนู้นตรงที่เราเดินผ่านมาตรงทางยาวอ่ะ
อ๋อระเบิดใช่ไหม
เฮ้ยอะไรวะเอ้ยเฮ้ยเข็ม
โอเค
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรออกมาดูข้างหลังดิ
ไม่ครับไม่ครับ
ไม่ใช่จริงๆเมื่อกี้มันทะลุออกมา
ไม่
ข้างหลังอ่ะ คือ ดังชึก
จริงๆนี่ไม่ได้พูดเล่นนะอย่ามาดูคลิปอยู่ก็รู้เองอะ
ดังชึก
ออกไปออกไป
ดังชึกอ่ะดังชึกอ่ะ
ไปเอาระเบิดก่อนไงเอาระเบิดก่อน
อ้าวพี่ถ่ายคลิปเหรอ
แล้ว ทำไมเขาเอาไฟมาผ่านตรงหน้าผมนะ
เนี่ยเข็มมันออกมาตรงนี้ด้วยเนี่ย
พี่ถ่าย เอาเข็มมันออกเหรอ
เอ้ยออกไปช่วยกันไปออกไปดิอย่ายืน
อ๋อพี่ถ่ายคลิปอยู่
ถ่ายคลิปอยู่ครับถ่ายคลิปอยู่
แถวนี้
อ๋อพี่กำลังถ่ายคลิปอยู่เหรอ
เนี่ยเข็มมันออกมาตรงนั้นอะ
ใช่ ไอ
เออนะ
Vaccine Man ถ่ายอ่ะ
เฮ้ย
ออกไปสิครับออกไปสิครับ
ออกไปครับกูเนี่ยกำลังจะออกใครพากูติดเนี่ย
ก็ติด เนี่ยไฟฉายอ่ะ <laughs> พอที่ไฟฉาย
ไป
ขอโทษ
เฮ้ยเจอไฟแล้ว
สงสัยต้องหาระเบิดป่ะครับ
โอ้แม่งหลอก
เฮ้ย เฮ้ย
เจออะไรเจออะไร
เมื่อกี้ทุกอย่างมันระเบิดอะ แบบลูกของ
เออ
ทุกอย่างกระจัดกระจายอะ
เอ้า แปลว่าเปลี่ยนใหม่เหรอฮะ
ตกใจแล้ว
เอาแล้วไงครับเอาแล้วไง
ว่ามีอะไร
กูเลิกเล่นแล้วกูร้องไห้มีนางร้องไห้แล้ว
กูเลิกเล่นอยู่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวผมไปใส่พระ
ไม่ทันแล้วเอาให้จบเลย
เดี๋ยวผมไปใส่พระแป๊บนึง
กูตกใจโอ้โหจบยากอะครับต้องมี part 2ต่อแน่ๆ
ไอ้บอกตรงนะไอ้
สงสัยมัน
แล้วทำไมเมื่อกี้ทำไมผมพุ่งไปอยู่นู่นนะเมื่อกี้ทำไมผมพุ่งไปอยู่นู่น
ไม่มีอะไร
งง
เออแล้วห้องนี้เข้าไปหรือยัง
เข้าแล้ว
ยังครับยัง
ห้องไหนอ๋อข้างๆอะข้างหลังยัง
ไอ้ยะ
ไอ้ยะ
โอ้ยอันนี้ยังเลยชัดเลย
เซอะไรอะเซลิส
เซ
เฮ้ยเฮ้ยระเบิด
เฮ้ยนี่ไง
เอ้ยวิ่งหนีออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วมันจะ
ระเบิดไปเอ๊ะ
ลบลบลบ
ระเบิด
ใครแม่งไปตีระเบิด
เอวิ่ง
ไม่ใช่เฮ้ยต้องเอาระเบิด
เออนั่นไงระเบิดแล้ว โอเค
เละ นี่ไง
ติดอะไร
โอ้โหเนี่ย
เฮ้ยอะไร chapter 2
chapter 2 แล้วโอ้โห chapter 2
ยังไงครับแต่ยังไงจะจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนไหม
Maybe we got to do better. Maybe we gotta do it together. Maybe we lost our way somehow.